เอาเลยนะคะเอาเลยนะคะ เราจะนับจากหมายเลขหนึ่งฝั่งนี้นะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดนะคะ ไปแล้วนะคะไปแล้วชิ้นที่หนึ่งชิ้นที่สองมาแล้วนะคะ ใครหมดก่อนยกมือหมดก่อนยกมือเลยนะคะเป็นพันธุ์พบพระศูนย์แปดนะคะความเหนียวความมันนะคะขึ้นชื่ออยู่แล้วนะคะ หนึ่งกิโลนะคะวันนี้ทานเสร็จไม่ทานข้าวแล้วนะคะ เร็วๆค่ะ speed หน่อย speed หน่อยแล้ว ดูดูเบอร์สองทำไมทานแบบว่า ไปแล้วนะคะเบอร์สี่ไปแล้วนะคะเบอร์สี่จะหมดจานแรกแล้วนะคะ เบอร์สี่จะหมดจานแรกแล้วนะคะ ห้าหกเจ็ดว่าไงคะห้าหกเจ็ด เบอร์เบอร์สองขย้อนแล้วนะคะ เวทีกลางขณะนี้กำลังทำการแข่งขันกินเร็วนะคะการแข่งขันกินอะโวคาโดนะคะเป็นพันธุ์พบพระศูนย์แปดนะคะเป็นพันธุ์ขึ้นชื่อของตำบลรวมไทยพัฒนาค่ะ ชิ้นแรกชิ้นที่สองไปอย่างไวนะคะตอนนี้ไปไม่ได้แล้วนะคะ ไปแล้วเบอร์สามจะหมดจานแรกแล้วนะคะเหลือชิ้นสุดท้ายนะคะ เบอร์สามจานแรกหมดแล้วนะคะต่อไปจะเป็นจานที่สองแล้วนะคะ เราใช้อะโวคาโดจำนวนหนึ่งกิโลเท่ากันนะคะทุกคนจะได้ทานอะโวคาโดหนึ่งกิโลเท่ากันเลยนะคะ สี่ห้าหกเจ็ดว่าไงคะฝั่งนู้นว่าไงคะ จานแรกไม่ยุบนะคะฝั่งนู้นจานแรกไม่ยุบเลยนะคะ หกหกเป็นยังไงคะรสชาติ หวานมันถึงขั้นไม่ได้แล้วเหรอคะ เอาเล่นกันหน่อยแล้ว สามสามหมดจานแรกแล้วนะคะ สี่หมดจานแรกไปแล้วนะคะ เอา speed เพลงหน่อยแล้วเหมือนจะทานไม่ลงนะตอนนี้
โอ้ยยกไหลหลังลูกนี้ถือว่าสวยงามนะโอ้โหเดน่าข้างหลังที่กระเพงคูบัตต้า
เป็นพบพระศูนย์แปดนะคะเหนียวมันขึ้นชื่ออยู่แล้วนะคะเอาเลยค่ะ speed เลยค่ะ เบอร์สี่นะคะจานแรกหมดแล้วนะคะจานที่สองเริ่มเริ่มมาแล้วนะคะ
ไล่มาแล้วแล้วอีโมจิหัวใจสีน้ำเงินตอนนี้เป็นยังไง
เบอร์สองจานแรกหมดแล้วนะคะเริ่มจานที่สองแล้วค่ะ สี่เริ่มจานสองแล้วนะคะเหลือไม่กี่ชิ้นแล้วนะคะ ต่อไปพูดถึงรางวัลสำหรับผู้ชนะ หนึ่งพัน บาทนะคะที่สอง หกร้อยนะคะที่สาม สี่ร้อยบาทค่ะ ลุยเลยค่ะลุยเลยค่ะ speed หน่อยแล้วดูเบอร์สี่แล้วเบอร์สี่จะไปแล้วนะคะเบอร์สี่จานที่สองเหลือสามชิ้นแล้วนะคะ ห้าหกเจ็ดเป็นยังไงคะ ไม่ไปเลยเหรอ ห้าหกเจ็ดบอกว่าไม่ไหวจริงๆจะเรามาชิมกันนะคะว่าพกพาศูนย์แปดเป็นยังไงนะคะเบอร์หนึ่งค่ะ เบอร์หนึ่งทานแบบชิลมากนะคะชิลชิลจริงๆ เราไม่ได้จำกัดเวลานะคะแต่ว่าใครหมดก่อนชนะนะคะ